สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีกะหล่ำปลี น้ำปลา กระเทียมสับ น้ำตาลทราย อันดับแรกเราก็นำกะหล่ำปลีมาหั่นนะคะ กะหล่ำปลีที่เราเลือกต้องแน่นหน่อยนะคะ เนี่ยเสียงเวลาหั่นมันจะดังแบบ กรอบน่ารับประทานค่ะ แล้วเราก็จะมาแกะเป็นใบๆนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปล้างและแช่น้ำเพื่อเพิ่มความกรอบ น้ำที่แช่ก็จะเป็นน้ำเย็นนะคะ แช่ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ล้างขึ้นมาใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วเราก็จะตั้งกระทะให้น้ำมันพอร้อน ใส่กระเทียมลงไปเจียวพอหอม แล้วก็นำกะหล่ำปลีใส่ลงไป ขั้นตอนนี้เราก็จะเร่งไฟนะคะ เราก็จะทอดกะหล่ำปลีไปสักแป๊บนึงค่ะ กลับไปกลับมา ให้กะหล่ำปลีสลด พอกะหล่ำปลีเริ่มสลดแล้ว แล้วเราก็จะนำน้ำปลาใส่ลงไปที่ขอบกระทะนะคะ มันจะมีเสียงดังฉ่าค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับเพิ่มความหอมของน้ำปลานะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วเราก็จะนำกะหล่ำปลีมาผัดไปตรงที่เราเทน้ำปลาลงไปนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะนำมาจัดใส่จานค่ะ เป็นไงคะกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาของเรา น่าทานใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ